นี่เป็นบรรยากาศยามเช้าของตลาดนัดโคกระบือบ้านห้วยท่างอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ ตลาดนัดโคกระบือแนวชายบ้านแนวไทยบ้านนะฮะก็ ตั้งอยู่ห่างจากตัวจังหวัดน่านขึ้นมาทางเหนือนะครับหกสิบห้ากิโลเมตร ตั้งอยู่ริมถนนใหญ่นะฮะนี่ฮะรถวิ่งผ่านไปมาริมถนนสายน่านทุ่งช้างเดินทางสะดวกดีแต่ว่าเป็นตลาดนัดโคกระบือขนาดเล็กมาก มีวัวควายเข้าตลาด ไม่มากนะครับไม่มากแล้วก็ ลูกค้าหลักก็เป็นชาวบ้านในพื้นที่มาหาซื้อมาเอาวัวมาขายหรือว่ามาหาซื้อวัวไป ใส่งานพิธีหรือว่าตกปุ้นอะไรต่างๆช่วงนี้ก็ขายดีทุกนัดแหละครับ ทั้งตลาดวันอังคารที่ บ้านป่าหัดแล้วก็ตลาดห้วยท่างนี้ด้วยเพราะว่าเป็นช่วง งานกฐินแล้วก็ มีประเพณีท้องถิ่นนะฮะงานกินสลากเป็นประเพณีท้องถิ่นเมืองเหนือ ผมเองทราบข่าวจาก วันก่อนน้องน้องก๊อฟนะครับเจ้าของตลาดหนองเต่าท่านก็โทรมาแลกเปลี่ยนกันนะครับชวนผมไปถ่ายที่ตลาดหนองเต่าที่วันอาทิตย์แต่ผมเองช่วงหลังไม่ได้ไปนะครับไม่ได้ไปก็ ด้วยภารกิจส่วนตัวหลายๆอย่างนะครับ ตลาดหนองเต่านี่คึกคักมากเดี๋ยวนี้นะครับพ่อค้าต่างจังหวัดเข้าเยอะมากท่านใด ชอบบรรยากาศแบบตลาดใหญ่ก็ต้องเป็นวันอาทิตย์นะครับใกล้ๆวัดพระธาตุแช่แห้งอ่ะช่วยประชาสัมพันธ์กันไปนะครับ แล้ววันนี้ตามพี่ต้อมไปดูตลาดเล็กๆแบบนี้กันก่อนนะครับบ้านห้วยท่างครับผม วันนี้ผมจะเริ่มรายการด้วยวัวของทางพี่ชายท่านนี้นะครับท่านมาจากบ้านเกตอำเภอปัวเนี่ยฮะแหมครั้งแรกเลยที่เจอพี่เขา แม่รถยังใหม่เลยฮะ <laughs> วัวราคา เริ่มดีขึ้นก็มี พี่ๆคนเลี้ยงนำมาขายเองนะครับนำมาขายเองดีครับดีฮะตลาดแบบ ชุมชนนี่ก็ เราเลี้ยงเองก็ต้องนำมาขายเองได้นะครับวัวหนุ่มสองตัว อ่า โดด โดด ว้าวลงอย่างเท่ คู่นี้พี่เขาเปิดผมถามราคาแล้วนะครับสามหมื่นสองพันบาทผู้หนุ่ม ผู้หนุ่มสองตัวโอ้โหถ้ามีไซส์นี้เข้าตลาดหนองเต่าแล้วก็ เรียบร้อยแล้วครับช่วงนี้นะครับพ่อค้าเยอะมากนะครับพ่อค้าต่างจังหวัดที่เข้ามาที่ตลาดหนองเต่า เอา ตลาดหนองเต่าเป็นตลาดใหญ่สุดของเมืองน่านนะครับเปิดทุกวันอาทิตย์แต่ว่าตลาดนี้ บ้านห้วยท่างเป็นตลาดเล็กสุดเปิดทุกวันศุกร์ อืมนี่ผู้หนุ่มสองตัวสูงประมาณตัวละ เมตรยี่สิบเมตรยี่สิบห้าตัวโน้นเมตรยี่สิบห้านะตัวโน้นใหญ่กว่า สามหมื่นสองนะ ลูกพี่ สามหมื่นสอง สามหมื่นสองนะครับเอา ลองโทรหาตามเบอร์ที่ผมขึ้นนะครับสามหมื่นสองพันบาทวันนี้พี่ต้อมคนนี้นั่น จะเริ่มรายการด้วยวัวของทางผู้เลี้ยงนำมาขายเองนะครับพี่เขา สามหมื่นสองพันบาทครับ ช่วงนี้วัวหนุ่มแบบนี้ขายดีมากทุกท่านขายดีมากนะครับมีพ่อค้าจากตลาดใหญ่ๆโดยเฉพาะตลาดหนองเต่าว่า เก็บวัวที่ตลาดเล็กๆแบบกาดห้วยท่างนี้นะครับแล้วก็นำไปขาย พ่อค้าต่างจังหวัดเข้ามาจังหวัดน่านเยอะมากครับช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะที่ตลาดหนองเต่านะ เอ่อที่ผมจะนำเสนอต่อไปสี่ตัวนี้เป็นวัวของทางน้องอ๊อฟบ้านศพยางอำเภอสันติสุขนะครับเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะนี่แบบนี้นะ ประมาณเมตรยี่สิบเซน ประมาณเมตรยี่สิบเซนตัวที่สองนี่ สูงครับ ตัวนี้นะเกินเมตรยี่สิบห้าเลย นะครับหนุ่มไทย หนุ่มไทยนี่สามตัวตัวแรกนี้ลูกผสมหน่อยๆนี่แบบนี้ แบบนี้ แม่อายุกำลังเข้าฝักเลย แล้วก็ตัวนี้ สี่ตัวน้องอ๊อฟเจ้าของงัวนะครับท่านเปิดราคาเดียวกันเลยตัวละนะครับหนึ่งหมื่นสามพันบาทราคาเปิด ตัวนี้จะบางหน่อย ตัวนี้จะบางหน่อยก็ประมาณเมตรยี่สิบห้า สองตัวนี้เกินเมตรยี่สิบห้า อืมตัวละหมื่นสามหมื่นสาม แม่ผมว่าตัวนี้ใหญ่นะ <laughs> แต่เขาเปิดราคาเป็นเซตนะครับเป็นเซตอ่ะ ตัวนี้หุ่นจะดีกว่าเพื่อนหน่อยตัวแรก สี่ตัว วัวหนุ่มล้วนๆนะครับวัวหนุ่มสไตล์ภาคเหนือล้วนๆตัวละหนึ่งหมื่นสามพันบาทน้องอ๊อฟบ้านศพยางตำบลป่าแลวหลวงอำเภอสันติสุขนะครับ แม่ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่นายฮ้อยก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วครับเพราะว่าขายวัวดี วันนี้พี่ฮ้อยตู่เจ้าของเอ่อชัยเจริญฟาร์มที่อยู่หน้าตลาดห้วยท่างเนี่ยพี่เขาเอามา ผู้เกิน สิบตัวยี่สิบตัวนู่นแหละครับหลากหลายด้วยนะคราวนี้ต้องดูเป็น อ๋อท่านใดหาวัวสายเลือดแบบนี้นะครับ สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสามพันห้าร้อยนี่นี่พี่ห้อยตู่ก็กำกับราคาผมอยู่ตรงนี้ไม่ต้องกลัวผิดราคานะครับสองหมื่นสามพันห้าร้อยตัวนี้เป็น ตัวนี้จะติดบิ๊บมาหน่อยไหมทุกท่านไม่มีเนาะเป็นเล่มั่นเนาะ ป้าดโถ คงจะติดบิ๊บมาเนาะ ตัวนี้ได้ถึงเมตรสี่นะครับใหญ่ นี่ดูฮะสองหมื่นสามพันห้าร้อยอ่าดูโคนหางนี่ผมประทับใจยิงเจอที่ตลาด ประหัดวันก่อนนะครับโอ้โหหางเขานี่แบบ หางนี่ประกวดได้เลยอ่ะสองหมื่นสามพันห้าร้อยอ่าตัวนี้เป็นคู่แม่ลูกนะ ตัวนี้เป็นคู่แม่ลูกเล่งงามๆอย่างนี้ลูกเขาอยู่ข้างใน ลูกตัวเมียนะครับสองหมื่นสองพันห้าร้อย คู่ คู่แม่ลูกนี่ถูกกว่าแต่ว่าอยู่ที่ท่านชอบ ลูกตัวนั้นนะครับตัวอยู่อยู่ข้างในนะอ่าลูกก็โตพอสมควรแต่แม่เนี่ยยังจำ สองหมื่นสองพันห้าร้อย อ่า ส่วนตัวนี้แม่เขาอาจจะไม่เด่นนะครับลูกกินนมอยู่นี่แต่ลูกงามฮะลูกตัวผู้ หมื่นกว่าเองคู่นี้หมื่นเท่าไหร่นะลูกพี่ หมื่นเจ็ดคู่นี้นะครับลูกนี้ยังแจำ หมื่นเจ็ดนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูคู่หนึ่งนะแม่จะเกิดวันนี้แล้วนะครับ แม่แม่เขากำลังจะเกิดวันนี้จะเกิดในตลาดหรือเปล่าไม่รู้นะ เอาเฉพาะคู่นี้ก่อนนะครับหมื่นเจ็ดพัน แบบนี้ไอ้เจ้าเอกลักษณ์นี่ก็งัวพี่ห้อยตู่เหมือนกันนะครับหมื่นแปดตัวนี้นะโอ้โห หนอกเขานี่แบบ สายเนื้อสายเนื้อ อายุดีงามมากตัวนี้สูงประมาณเมตรสิบ เมตรสิบเดี๋ยวให้ให้ข้อมูลแม่ของคู่นี้ก่อนนะครับแม่นี้นะก็ น่าจะได้ถึงเมตรสามสิบห้าขึ้นนะเมตรสี่มันเป็นวัวเฟรมใหญ่แม่มันนะครับแต่สีมันอาจจะไม่งามหมื่นเจ็ดคู่แม่ลูกลูกตัวผู้ตัวนี้หมื่นแปดนี่ นี่ตัวที่ผมบอกว่าจะเกิดวันนี้ดูฮะ ลงแล้ว เฉพาะตัวนี้นะครับ เฉพาะตัวนี้ หมื่นสามพันห้าร้อย เฉพาะตัวแม่นี่นะครับแม่ที่จะเกิดเนี่ยนะดูฮะ เย็นนี้แหละนะครับ นะทุกท่านนะ <laughs> ถ้าทรงนี้ เริ่มกระวนกระวายแล้ว เริ่มกระวนกระวายแล้วแบบนี้ เตอร์มันลงแล้ว อุ้ยท้องใหญ่ ท้องใหญ่ซื้อไปได้กิน กินลกเลยกินฮกเลย เอาทุกท่านถ้าเอาเฉพาะแม่มันนะคือมันมีลูกมาด้วยนะครับแล้วมันลูกลูกมันก็จะได้น้องวันนี้แล้วด้วย หมื่นสามพันห้าร้อยถ้าเอาทั้งคู่คือนั่นน่ะลูกมัน สาวสอง สองหมื่นสองทุกท่านก็เหลือ เหลือลูกมันอยู่ไม่ถึงหมื่นนะ เหลือลูกมันอยู่ไม่ถึงหมื่นถ้าต้องแยกนะ แต่ผมชอบสีของแม่มันนะเป็นแบบสีเทาๆนวลๆนะสูงประมาณเกิน เกินเมตรยี่สิบห้าอยู่แต่ไม่ถึงเมตรสามอ่ะ เอาเซตนี้ยาวๆวัวพี่หอยตู่มันหลากหลายต้องใช้เวลาดูหน่อยนะครับมันใช้เวลาแต่ละตัวนี่ไม่ ไม่ใช่วัวจัดเซตได้เลยเป็นวัวมาเดี่ยวๆทั้งหมดนะ หมื่นสามพันห้าร้อย ถ้าเอาเฉพาะถ้าเอาทั้งคู่สองหมื่นสอง อ่ะลองโทรหาพี่หอยตู่หรือไปดูได้นะครับอยู่ใกล้ๆตลาดห้วยท่าง บ้านใหม่ชัยเจริญตำบลสถานอำเภอปัวนะครับ ตลาดนี้เป็นตลาดแบบแนวชาวบ้านชาวบ้านลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยนะทุกท่านนะสบายสบายแต่บริเวณตลาดมันกว้างด้วยนะครับ นี่พี่สมเด็จ เอ่อเล่มั่นเนาะแบบนี้เนาะ เล่มั่นเล่มั่น พี่เท่าไหร่ครับ หมื่นสี่พันห้าร้อย เนี่ยตัวนี้ใหญ่นะครับแข้งขาใหญ่แล้วก็นี่ฮะดู แบบนี้ถ้าเลี้ยงดีๆน้ำเลี้ยงดีเนาะใหญ่แน่ตอนนี้เมตรยี่ห้า อืม หมื่นสี่พันห้าร้อยเปิดราคาดีเลยวัวหนุ่มในช่วงนี้นะมาตัวเดียว หรือว่ามาหลายตัวเห็นพี่เขาจูงมาให้มันเล็มหญ้าอยู่ตรงนี้ก็เลยถามตรงนี้เลย เอาเล่มั่นตัวนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทพี่สมเด็จเจ้าของวัวนะครับท่านอยู่บ้านเชียงยืนตำบลยมอำเภอท่างผาครับ อ่านี่คู่แม่ลูกอีกหนึ่งคู่นะครับ ลุงคำบ้านดอนตันอำเภอท่างผาลูก ลูกตัวผู้นะ นี่ลูกเดี๋ยวถามราคาพร้อมกัน อ่าชอบสายเล่ โอ้ยเลี้ยงลูกเราไม่ผอมเลยนะเลี้ยงลูกเราไม่ผอมเลย ลูกตัวผู้นะครับแม่ โอ้โหเลี้ยงลูกไม่ผอมเลยอ้วนด้วยลุงคำเท่าไหร่ครับ หมื่นสี่ หมื่นสี่พันบาทคู่แม่ลูกลูกตัวผู้แม่เขาประมาณเมตรยี่ห้า อ่าต้องชมคนเลี้ยงนะ ต้องชมคนเลี้ยงต้องแบบนี้ต้องให้เขากินอิ่มหน่อยแม่เลี้ยงลูกลูกเขาจะได้สมบูรณ์แบบนี้ อ่า ลุงคำที่บอกราคาพวกเราเมื่อกี้ท่านอยู่บ้านดอนตัน เอ่อ บ้านดอนตันนี่น่าจะอยู่ตำบลศรีภูมิของอำเภอท่างผา ลองโทรหาเจ้าของวัวดูนะครับหมื่นสี่พันบาทราคาเปิดลูกตัวผู้นะครับ น้องบิ๊กในห้อยหนุ่มเสื้อสีส้มเนี่ยนะครับมาค้าวัวได้ไม่นานนะครับแต่ว่า เก่งเลยนะครับเดี๋ยวนี้ก็ คนหนุ่มคนสาวก็มาเป็นนายฮ้อยกันเยอะแยะนะครับโดยเฉพาะตลาดทางอีสานนี่ ไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะตลาดพ่อค้าเวียดนี่ก็มีแต่คนหนุ่มทั้งนั้นเก่งเดี๋ยวนี้นะครับคนหนุ่มหัวไว อ่าอันนี้มาถึงก็ได้ขายเลยละ อ่า น้องซื้อตัวเดียวเหรอ ซื้อตัวเดียวครับ อ่าซื้อตัวเดียวเฉพาะตัวนี้ นี่ซื้อแล้วไม่เอาลงเลยมันดีดครับตัวนี้เดี๋ยวนะอ๊อฟนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะท่าน เดี๋ยวนะขอขอดูสักหน่อยเท่าไหร่นะราคาขายเลยตัวนี้ แปดพันห้าร้อยบาททุกท่าน อ่ะท่านใดอยากจะอุดหนุนน้องอ๊อฟก็ไปได้ที่บ้านป่าแล้วอำเภอสันติสุขนะครับ นี่ บิ๊กขายยังตัวนี้ เท่าไหร่แบบนี้ หกพันห้าร้อยบาทน้องบิ๊กเจ้าของงัวเนี่ยท่านอยู่บ้านเชียงยืนตำบลยมอำเภอท่างผา แม่ไทยพื้นเมืองแท้ อ๋อขอบใจครับน้องขอบใจ เอ่อสูงประมาณ ผมกะบนรถนะครับเมตรสิบห้าเซนหกพันห้าร้อยบาทเอา โอ้วันนี้ มาถึงยังไม่ได้นำวัวลงรถเลยฮะขายดีเลยอ่ะเนี่ยหกพันห้า เอาลองโทรหาน้องบิ๊กนะครับตามเบอร์ที่ผมขึ้นนี้นะครับ เป็นแม่ไทยเมืองหกพันห้าราคา ตัวนี้ต้องถ้าต่อได้ต่ำหกพันนี่น่าจัดอยู่ครับน่าจัดอยู่อ่ะลองโทรหาน้องบิ๊กดูนะครับ พี่บอลบ้านยูตำบลจอมพระอำเภอท่างผาไม่แน่ใจมากี่ตัวพี่บอลมากี่ตัวเนี่ย มาสามตัวตัวเล็กนี่ก็ใช่เหรอตัวนี้ใช่ไหม พี่เขามาสามตัวน่าจะเป็นแม่นาง ราคาวัวแม่นางอย่างนี้นะครับเท่าที่ผมสังเกตนะยังขยับน้อยกว่าสายอื่นตัวผู้นี่ไปไกลวิ่งไกลแล้วครับแต่พวกแม่นาง โดยเฉพาะในพื้นที่ทางจังหวัดน่านภาคเหนือเนี่ยยัง ยังขยับนิดหน่อยครับแต่ว่ายังยังพอจับได้อยู่เดี๋ยวเราจะลองถามพี่บอลดู น่าจะมาสามแม่นาง เอ่อ เมษสามนะครับ เมษสามสองแม่ตัวเท่าไหร่พี่ ครับผม หมื่นสี่ ตัวเล่นี่นะครับเล่ไทยหมื่นสี่ตัวกลางนี่ดูป่องๆเนี่ยหมื่นหก แล้วก็ตัวสุดท้ายนี่ประมาณเมตรยี่สิบห้านะครับตัวนี้สัก หนึ่งหมื่นถ้วนตัวนี้ อ๋อหมื่นหนึ่งพันหมื่นหนึ่งพันนะครับเอาสามแม่ หมื่นพันหมื่นหกหมื่นสี่ เห็นแต่บ้านท้าย เห็นแต่บ้านท้ายอ่า แต่ตัวนี้ใหญ่ครับตัวหมื่นสี่เนี่ยนะใหญ่ ลองโทรหาพี่บอลที่กำลังจัดแต่งเชือกวัวอยู่นี่นะครับท่านอยู่บ้านยูตำบลจอมพระอำเภอท่างผาครับวัวเซตนี้ พ่อชาติ บ้านดอนแก้วตำบลเจดีชัยเอามาสี่ตัว คู่แม่ลูกคู่นี้น่ารักไง เมื่อก่อนคนไทยเราก็เลี้ยงวัวแบบนี้เนาะคู่แม่ลูกลูกตัวเมียนี่จุ๊บจุ๊บจุ๊บอยู่นี่นะ เดี๋ยวจะลองถามพ่อเขาขอตะโกนหน่อยแล้วกันนู่นพ่อชาตินะ กำลังคุยกับลูกค้าอยู่นู่น ลูกตัวเมียนะครับแม่เป็นไทยกลางไทยใหญ่ลูกก็เหมือนกันฮะ วิชาติเท่าไหร่ครับพ่อแบบนี้ หมื่นสามพันห้าร้อยทุกท่านแม่เขานี่น่าจะท้องแรกแล้วครับท้องแรกแน่นอนนะครับแบบนี้ หมื่นสามพันห้าร้อยแล้วก็ สีดีสีสวยเลยแม่เขาอ่ะท่านใดชอบสายวัวไทย หมื่นสามพันห้าร้อยบาทนี่ คู่เล็กผู้หนุ่มสองตัวนั้นก็งัวท่านนะครับนี่มีลูกค้าเข้าถามอยู่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราเอาเฉพาะคู่นี้แล้วกันเนาะ หมื่นสามพันห้าร้อย อืม เนี่ย แม่ชอบจังครับ ดั้งเดิมเราก็เลี้ยงวัวกันแบบนี้เนาะช่วงหลังมาเลี้ยงวัวงามเลี้ยงอะไรแล้วตลาดมันก็เลยค่อนข้างจะราคามันก็เลยสูงไปมากคันนี้เอา หาวัวพื้นฐานแบบนี้ลองโทรหาพ่อชาติดูครับหมื่นสามพันห้าร้อย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว คู่นี้ก็ยังไม่ไม่ตกลงกันเลยถามเลยคันนี้ ได้โอกาสถามเลย พ่อชาติผู้หนุ่มงี้ตัวเท่าไหร่อย่างเงี้ย สองหมื่นสามพันห้าร้อยเป็นคู่ ย่นดีคู่นี้เอาสูงประมาณตัวละเมตรเมตรสิบเซนลองโทรหาพ่อเขาดูนะครับ พี่บุญธรรมบ้านห้วยพ่านอำเภอเชียงกลาง พี่เขาเลี้ยงวัวอยู่ใกล้ๆกับอนุสรณ์สถานอำเภอทุ่งช้างครับ ตัวนี้สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยโอ้โหหุ่นนี่แบบแหมอนุรักษ์พันธุ์ได้เลยแบบนี้ อนุรักษ์พันธุ์ไว้ได้เลยนะ <laughs> สีสันท่วงท่าเขา แต่ก็เปิดราคาพอสมควรอยู่สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแต่อายุทุกอย่างดีงามเลยผอมอยู่วัวตัวนี้นะ อ้าวท่านใดจะอนุรักษ์ไทยแท้ไว้ งามมากหุ่นเขาสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ราคาเปิดพอสมควรต้องต่อ เอ่อเจ้าของวัวพี่บุญธรรมนะครับนอกจากตัวนี้พี่เขาก็มาอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้หมื่นสามพันห้าร้อยไข่ดีตัวนี้ <laughs> นี่แบบนี้ ไอ้เจ้าหน้าแก สูงประมาณเมตร สิบห้าเมตรยี่สิบนะหมื่นสามพันห้าร้อยแม่เดี๋ยวขอดูตัวนั้นอีกทีวนไปดูตัวนี้อีกทีนี่ดู แม่สุดยอดหุ่นเขา อืมถ้าเลี้ยงให้เต็มโครงให้เลี้ยงให้เต็มโครงกว่านี้ก็งามแน่ ลองโทรหาเจ้าของวัวดูนะครับพี่บุญธรรมครับตัวนี้สองหนึ่งห้าร้อย ลุงจวนบ้านดอนตันอำเภอท่างผาวันนี้มา สามตัวนะครับช่วงเช้าได้ขายไปตัวนึงแล้วนะฮะเดี๋ยวให้ดูราคาไป แม่ ตัวนี้นู่นนะฮะ เมตรสามสิบห้าขึ้นนะเป็นสูงตัวนี้นะ สูงนะบั้นท้ายนี่กลางๆ อืมเคี้ยวเอื้องอย่างอร่อยอร่อยมากนี่หมื่นห้านะครับท่านเปิดหมื่นห้าตัวนี้ ได้ไหมเมตรสี่เกือบเกือบเลยเนาะ วัวมันสูง อืม เปิดหมื่นห้านะครับ ตัวที่สองนี่ อ้าวอันนี้ท่านใดเก็บวัว ลูกผสม ราคาพอเลี้ยงได้หมื่นพันตัวนี้เยยาว ตัวนี้ประมาณสักเมตรยี่ห้า ตัวนั้นได้ครับเมตรสี่ <laughs> สูงใหญ่มากเมตรสี่ได้ตัวนี้ประมาณเมตรยี่ห้าได้ยาวหมื่นพัน ส่วนสายเนื้อแนวไทยบ้านท่านขายไปแล้วตั้งแต่เช้าเลยตัวนี้ขายไปเก้าพัน นะครับอ่า อีเมืองน้อยสูงประมาณเมตรสิบห้าขายไปเก้าพัน อันนี้ก็ตามสายเนื้อ ตัวนี้เป็นไงครับหมื่นพันแล้วก็ตัวใหญ่ๆเนี่ยหมื่นห้าลุงจวนนะครับเจ้าของงัวบ้านดอนตาลอำเภอท่างผาครับผม ราคาวัวลูกผสมหนุ่มน้อยแบบนี้ยัง เอ่อซื้อได้สบายๆเลยครับตอนนี้ราคาวัวที่ขึ้นมานี่ขึ้นเฉพาะวัวหนุ่ม แล้วก็วัวโครงสร้างใหญ่หรือว่าวัวสายเนื้อก็ขึ้นนะครับแต่ว่าวัวพวกเนี่ย พวกสายเลี้ยงป๊อกป๊อกแป๊กๆเนี่ยยังนิ่งๆนะฮะ สามตัวนี้วัวพี่สมเด็จบ้านเชียงยืนตำบลยมอำเภอท่างผา ตัวนี้ประมาณเมตรสิบห้าเก้าพันตัวนี้นะครับตัวนี้เก้าพัน แต่เล่สองตัวเนี่ยเนี่ยฮะเล่เนี่ย เล่มั่นเล่มั่นเนี่ยสูงประมาณเมตรสิบตัว เอ่อตัวห้าพันนี่ครับดูดิเนี่ยตัวห้าพันตัวนั้นก็เหมือนกันนะครับตัวนั้น ตัวนั้นเป็นแม่สาวนะเล่ เอ่อเล่ไทยเนาะตัวนั้นเนาะประมาณเมตรหนึ่งห้าพันเหมือนกันดูดิ แม่สาวสองตัวตัวห้าพันนี่ สายเลี้ยงพวกไซส์ปลอกปอกแป๊กเนี่ยไม่ขึ้นนะครับ <laughs> เดิมๆอยู่ ขึ้นเฉพาะสายเนื้อหรือว่าสาย ที่ไปเข้ากาดใหญ่ๆวัว ไอ้วัวหนุ่มวัวสเปกก็ได้ขึ้นนะฮะเอา สามตัวนี้ถ้ายกสามตัวพี่เขาจะเอา เอาสองตัวนั้นโทษทีสองตัวนั้นตัวห้าพันห้านะครับ ตัวนี้เก้าพันสามตัวก็สองหมื่นบาทเจ้าของวัวอยู่บ้านเชียงยืนตำบลยมอำเภอท่างผาพี่สมเด็จนะครับ signature ของเอ่อตลาดห้วยท่างนี่คือแบบนี้ครับ เป็นวัวแนวชาวบ้านที่ว่ามาหาไป เข้าพิธีนะครับเข้าธรรมเนียมอะไรต่างๆเนี่ยนะ นี่ตัวหกพันห้า หกพันห้า หกพันห้าตัวสุดท้ายสีดำนี่เจ็ดพันห้า วัวพี่เป่งบ้านฝายมูลอำเภอท่างผา เจ็ดพันห้าตัวนี้ประมาณสักเมตรสิบเซน ตัวนี้ประมาณเมตรหนึ่ง ตัวนี้น่าจะหย่อนเมตรนะครับหกพันห้าหกพันห้าเอา หางัวเงินพัน หางัวเงินพันก็ต้องเป็นป๋าเป่งฮะ เก็บวัวเงินพันไว้ขายนะครับอลองโทรหาท่านดูนะครับ วันนี้ดูเหมือนควายจะเข้ากาดห้วยท่างนี้น้อยหน่อยนะครับ นาผู้ช่วยหมากบ้านวังวาอำเภอท่างผามาสามตัว ตัวนี้ประมาณเมตรยี่สิบถึงเมตรยี่สิบห้านะครับอ่าราคาหมื่นเจ็ดพันบาท อันนี้ควายเลี้ยงในพื้นที่นะครับควายเลี้ยงในพื้นที่ท่านก็จะไป ตะเวนหาเกษตรกรที่เลี้ยงควายแล้วก็ซื้อควายมาเข้าตลาดน้ำหมักเนี่ยนะ ต่างจากท่านอื่นที่ไปตะเวนควายทางอีสานมาขายนะครับนี่ตัวนี้ก็หมื่นเจ็ดเหมือนกัน นะผู้หนุ่มสองตัวสูงประมาณเมตรยี่สิบ ตัวนั้นเกิน นะครับนี่หมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดส่วนตัวเล็กสุดของท่านคือตัวนี้ อันนี้หมื่นสี่ ตัวนี้สูงนะ อืมได้น้ำเลี้ยงดีๆตัวนี้น่าจะสูงได้อีกอ้าวตัวนี้หมื่นสี่พันบาทสามตัว ควายเลี้ยงในพื้นที่นะครับหมื่นสี่หมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ด โทรหานาผู้ช่วยหมักหรือว่าไปดูควายที่ บ้านวังว้าอำเภอท่างผาจังหวัดน่านนะครับ เดี๋ยวมาดูราคาวัวหนุ่มใหญ่ นี่ วัวพี่สมบัติพี่สมบัติ ถามราคาก่อน สาวห้า พี่สมบัติบอกราคาแล้วนะครับยกมือห้าคือสาวห้าตัวนี้เอา โอ้โห ดูไกลนิดหนึ่งเพื่อนในห้อยเข้าเยอะแม่แต่สีสันนี่ สีสันดีเลยฮะ แม่แต่แอบเปิดแรงนิดหน่อยนะพี่สมบัตินี่ <laughs> นะตัวนี้ครับ นี่
ถ้าเมียงเมียงคือมีกำ
โอ้ตัวนี้ได้เมตรสามสิบห้าได้นะ สองหมื่นห้าพันบาท อุ้ยใหญ่ครับใหญ่อยู่ฮะ อืมหน้าตาเจ้าเล่ห์ซะด้วยนี่ แต่งหน้าทาคิ้วมาซะเลยตัวนี้ เอา ว้าว สองหมื่นห้า สีได้ครับแต่บางอยู่อลองโทรหาพี่สมบัติดูนะครับราคาท่านเปิดสองหมื่นห้าพันบาทครับ พี่หนานส่ง บ้านมอนบอลนครตำบลบอลนครอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับเอาควายน้อยมาหนึ่งตัวแล้วก็วัวน้อยอีกสามตัว นะครับนี่ท่านใดชอบงัวน้อยเงินพันควายน้อยเงินพันก็ต้องเป็นพี่หนานส่ง วัวสามตัวด้านซ้ายมือเนี่ยพี่เขาเปิดตัวละสามพันห้าร้อยบาทมีทั้งผู้ทั้งแม่นะครับตัวละสามพันห้าสามตัว แม่ ส่วนควายเนี่ยสี่พันห้าแพงกว่าวัวขึ้นมาพันหนึ่ง ก็พี่เขาไม่ได้ลงรถ <laughs> ดูกันบนรถเลย นั่นนะครับนั่นนะวัวแบบประมาณนั้นนะครับตัวสามพันห้างัวน้อยไซส์ ปลอกปอกแป๊ก อ่าส่วนควายน้อยตัวนี้เป็นควายผู้นะครับ สี่พันห้าตัวนี้ โอ้โหราคา <laughs> น่ารักจริงๆอ่าวัวตัวสามพันห้าเนี่ยมีตัวเมียสองตัวผู้ตัวนึง เอาทุกท่าน พี่นันส่งเจ้าของ วัวเจ้าของควายที่อยู่บนรถนี่นะครับอยู่บ้านมอนตำบลบนนครอำเภอปัวจังหวัดน่านครับ